สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาอัปเดตงานการเรา เวทีใกล้เสร็จแล้วนะคะ เวทีได้ 90% แล้วเหลือแต่ประดับตกแต่งกับไฟนะคะ อ้าว อุ้ย สวัสดีค่ะคุณพี่วิสิต ช่างวิสิตของเรา เฮ็ดหยังอ้าย
บันไดสู่
อุ้ย อ๋อ โอเค
บันไดสู่ทางถ้ำ
ขั้นบนนะคะ จะเป็นอัปเดตเลยค่ะ เต็นท์ของแม่ปิยพรกับน้องบอม น้องแบม น้องบวม น้องอืดนะคะ กับแวหวือของเราอยู่ด้านบน นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอา ความยากลำบากส่ำใด เฮ็ดฮอดบันไดให้ขึ้น ดีบ่ดีนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณช่างสิทธิ์นะคะ ที่ได้จ่ายช่างสิทธิ์อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ค่าอันข้างขึ้นเพิ่น อ้าย มันบ่แน่นก็เอาน้ำมาหดให้เพิ่นนี่เด้อ
ครับ ครับ เดี๋ยวครับ
น้ำเฮามีอยู่ บ่ยากดอก ย่ำให้แน่นๆครับ ขอบคุณช่างสิทธิ์นะคะ อัปเดตที่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ นี่ล่ะพี่น้องทางขึ้น ท่าแรกมันเป็นจังซี่เลยนี่ กะบ่สูงปานใดครับพี่น้อง พอย่างได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าครับ
เจ็ดขั้นพอดี เจ็ดขั้นพอดี เดี๋ยวมาเคลียร์เรื่องน้ำเด้อ นี่ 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 มาเคลียร์ของพี่การใช้น้ำนี่ ต้องเคลียร์ออก เคลียร์ เคลียร์แบบเกลี่ย เกลี่ยให้มันเป็นแปนหน่อย อันนี้อัปเดตให้แล้วนะคะ น้องบวม อาจจะอยู่สูงกว่าหมู่ เห็นวิวทิวทัศน์ดีกว่าหมู่ แต่กะบ่คือหมู่นะคะ ลงยากกว่าหมู่ นี่ไงอิฐ แล้วแกขอซื้ออิฐแกจะก้อนสองก้อนก็ได้ อะไร ฮะเด๋ แล้วก็ขอนะครับ ขอน้ำจักสองถังนะครับ ขอเฝ้าถังมากรอกแล้วก็แล้วตัว เออ บ่แม่นพ่อ เพิ่นอยากขอน้ำ เพิ่นจะไปอาบเอง เพิ่นมีถังอยู่หั่นนะ เออ เจ้าก็เอาถังขอเพิ่นพอดี นี่ก๊อกก็อยู่นี่ อันนี้ที่อยู่นะคะ ขอบคุณช่างสิทธิ์กำลังแปลงหม่องให้อยู่พี่น้องเอ้ย กำลังแปลงหม่องอยู่หม่องเซาให้ ขอบคุณนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันนี้ น้ำใดก็ได้พ่อ ให้ได้อาบได้พ่อ ขอเป็นน้ำขี้ตมก็พอ ถ้าน้ำขี้ตมก็มีสารสมอยู่ ก็บ่ยาก เบิ่งเอาพี่น้อง บ่ลำบากดอกครับพี่น้อง สำหรับชีวิตหมอลำบ่ลำบากครับ แต่ว่าก็ลำบากลำบาก <laughs> แปลงให้อย่างดีครับนี่ ขอบคุณช่างสิทธิ์นะคะ
แปลงให้ด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่จะถาโถมให้ช่างสิทธิ์ <laughs> ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่จะถาถมมา เกียร์ก็ได้เกียร์ให้เราขึ้นนี่ ไล่ขวาง ไล่ขวางออกหนาไหม นี่มึงนี่ซื้อนี่ตีนเจ้านี่แหละ
อันนี้ออกช่องนี้ดิ
อันนี้ออกช่องนี้เราก็ขึ้นเราขึ้นไล่นี่ไหม ขึ้นไล่เงานี่
ไม่เอา
บอ ออกไล่นี่เลย ให้เรานอนขวางสิ ออกจากห้างซื้อไอ้ อันนี้กะของพระเอกใหญ่การใช้วิไลศิลป์นะคะ ก็ได้แป้งให้พี่น้องเอ้ย กะทำไหมทำค่ะ ไม่ทำก็ต้องทำค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเอกการใช้วิไลศิลป์นะคะพรุ่งนี้จะเลี้ยง ปลาเผาหนึ่งชุดขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ FC ของพี่การชัยของพระเอกใหญ่การชัยวิไลศิลป์ของเราจะเลี้ยงปลาเผาช่างสิทธิ์นะคะหนึ่งชุด180 บาทค่ะโอนตังมาเลยนะคะซ้อกุ้งลำเพลิน Official ค่ะ ไทยพาณิชย์531257088เพชรดาจำรักษานะคะโอนมาเลยค่ะ รอค่ะ
ขออยู่ขอกิน
ฮะ ไม่ได้ขอผู้อื่นไม่ได้ขอ FC บ้างขอให้การใช้โดยตรงเลยเนี่ย ระบุชื่อนะคะ การใช้วิไลศิลป์นะคะพระเอกใหญ่การใช้วิไลศิลป์ระบุสื่อเลย ไผเห็นไผอันหูจักไอการใช้กะได้เบิ่งคลิปนี้ก็บอกเพิ่นเด้อครับเนี่ยบ่ลำบากดอกแต่ว่ากะ ให้เพิ่นอยู่ดีนะคะ นี่ค่ะบันได7ขั้นสำหรับ ทางขึ้นสวรรค์ ชั้นดาวดึง เดี๋ยวเพิ่นจะเอาน้ำมาหดกับพี่น้องน้ำหดให้มันแจบมันแจบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้พอดีเลยพี่น้องเจ็ดขันพอดีงามงาม
น้ำหัวสูยิดบ่ได้เนี่ย
อย่าปากดังซื่อๆแล้วก็แล้ว ค่ะเขาหนีสะก่อนจังเฮ็ด โอ้ยจะเป็นอีหยัง ผูกสิไปเอาเล็กมากาดเล็กตั้งหลายเส้น ตัดเล็กมากาดหามหล่น จ้าอันนั้นสามีนะคะ สามีค่ะ เสื้อสีน้ำเงินนะคะเสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกคือสามีนะคะ
ใส่หมวกขาวเลยเหรอ หลายคนแต่ใส่
เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวก
สี่ห้าคนปุ่น
เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกนะผัวข่อยด้วยจ้าพี่น้อง
เขียนว่าสตาฟเลยนะ
นี่เขียนว่าข้างหลังเขียนว่าสตาฟนะครับ โอ้ยพี่ตรงนี้มันไม่แจบพี่ เนียนๆนะ เมื่อกี้เขาดึงถือกันได้ เมื่อกี้เขายับถือแล้วเอาเขามาอีกไอ้ชิ้น บ่แม่นเอายับเข้าพี่ไหม ถอยหลังถือแล้ว ถอยหลังอะถือแล้วแต่ยับเข้ามาทางพี่ เออถอยหลังมาอีกลูกพี่ถอยหลังมาอีก ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาจ้ามาย้ำยกคือยกฟังพุ่น เออยกฟังพุ่นเลย แล้วพี่ย้ำพี่เอาของพี่เอาอะไรเป็นก๊ก เอาพี่เป็นก๊ก เอาพี่เป็นก๊กนั่นเขาแลน อันนี้อัปเดตนะคะ ขอบคุณโอ้ยพี่ช่างฮอตดีสวัสดีค่ะพระเอกสุดหล่อของลำเพลินโชว์ อนาคตนะคะพี่อนางออนาตรงอะไรไปเบิ้งหมองอยู่บอ
ที่ไหนล่ะครับ
มาพี่มาพี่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 
ผ้ายางผ้ายางนะ
อันนี้ที่อยู่ของนางเอกนางฟ้านางสวรรค์นะคะ มาเบิ้งว่าเขา หกซ้ำใด ขี่ไล่ซ้ำใด
หมายถึงไผเนี่ย
บอทางขึ้น
เอาคือเฮ็ดบันไดขึ้น
เนี่ยสำหรับนางเอกใหญ่
ว้าเถอะ ห่วย
นางเอกผู้ไม่มีเสียงปิยพรเมืองยโส <laughs> อันนี้ขอบคุณช่างศิลป์นะคะ ที่แปลงมาได้ให้ครับ บันไดขึ้นสวรรค์7ชั้น7ขั้นงามๆเลยนะ
แต่ว่าเจ้า
สวรรค์ชั้นเจ็ดเลยครับ
สวรรค์ชั้น7ครับ
เขาจะเอิ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ด
นี่ครับ
เอาเลยนะครับขึ้นสวรรค์ชั้น7ได้นี่
แม่โดมขึ้นสวรรค์ก้อนหมู่เลยซั่น
อันนี้คุณแจ็คบอกเพื่อภัย อันสองเต้นนี่ปิยพรครับบอมแบมนี่บอปันใดเด้นี่เต้นนี่เต้นการสิการนะครับผม
ของไผเนาะนี่ครับ
พระเอกใหญ่การใสวิไลศิลป์
โอ้
ขอบคุณสำหรับปลาเผาหนึ่งชุดนะครับพรุ่งนี้ขอบคุณครับผม เสียแปลงฮะ
แต่ว่าเจ้าคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่อะ
เจ็ดครับอะไรเจ็ด สวรรค์ชั้น7นี่ครับ
มีการใช้แล้วขึ้นได้อยู่บ่ ก็ยังเลี้ยวเห็นโจรกันขึ้นทั้งรถนั่น เป็นยังไงโจรหางขึ้นทั้งรถ
บริหารระดับสูง
ผู้บริหารแหม
โอ้เป็นคนขับรถให้น้าบ่
แมน
ก็บ่เห็นกับตาสิบ่เสียเลย
ผมเป็นบริการ เพิ่นนั่นคนขับคือตัน
โทษครับสื่อตัน
คนขับรถจ้างมา
แปลงเอาด้วยทางนั้นนะไอ้ซิน ถ้ามันถือเก้าอี้กับแปลงยับเก้าอี้เขา ยับเก้าอี้แปลงเอานะแต่ว่าขึ้นเขาขึ้นฟังนี่ อันนี้ขอบแล้วพอดีแล้ว
ไม่เห็นพอดี
นี่มาตรวจงานวันนี้นี่นะครับ สำหรับ
หัวหน้าเราจังหน่อยเราไปถึงบ้าน
ไปได้หรอมั้งพอดี โอเค พี่น้องคลิปนี้เกมเป็นสนิทครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสกุลพลเอาไปแชร์นะคะอะไรในแชร์นะครับขอบคุณความเป็นสกุลช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะ สวรรค์7ชั้นของเราสำหรับน้องบอมน้องแบมน้องบวม FC ของนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ bye bye see you next time นะคะ